โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้จะสอนวิธีการ ปั๊มผู้ติดตามของ TikTok นะครับแบบง่ายๆนะ อ่าขั้นตอนแรกก็ให้มาหน้าที่ Google นะครับแล้วก็ search คำว่า LIKE-KM นะ search เสร็จจะเจอเว็บไซต์ด้านบนสุดนะครับของ LIKE-KM นะให้คลิกเข้าไปได้เลยนะครับอ่าหลังจากมาหน้านี้แล้วนะ สำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับให้กดสมัครสมาชิกก่อนนะครับตัวนี้แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งได้เลยนะครับชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็ ติ๊กในช่องเดียวตรงนี้เพื่อสมัครสมาชิกนะอ่าหลังจากหลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับไปใส่ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านนะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบเลยนะ อ่าแล้วตามเว็บไซต์ก็จะมานี้นะครับให้ทุกคนไปที่บนหมุดตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก หมวดหมู่ที่เราต้องการใช้บริการนะ Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะครับสามารถเลือกดูได้นะพวกนี้ อ่าผมจะเลือกเป็น TikTok บริการดีบริการแนะนำนะครับตัวนี้แล้วก็เลือกเป็นผู้ติดตามตัวแรกนะครับคุณภาพดีครับตัวนี้อ่า ลิงก์วิธีลิงก์นะครับให้มาที่หน้า TikTok ที่เราต้องการปั๊มผู้ติดตามนะครับให้ คัดลอกลิงก์ด้านบนมาครับนี่นะลิงก์จะอยู่ด้านบนนะครับให้คัดลอกมาเลยนะ คัดลอกเสร็จมาวางส่วนของนี้ตรงนี้นะให้ง่ายนะครับอ่าแล้วก็เลือกปริมาณนะมันจะเลือกสักหนึ่งร้อยผู้ติดตามนะครับหนึ่งร้อย ก็ตอนนี้มีสามร้อยแปดสิบหกคนนะครับอ่า ค่าบริการก็สี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นนะครับถูกมากนะกดสั่งซื้อเลยนะ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับให้จำรหัสตรงนี้ไว้นะครับสองเจ็ดแปดหกนะแล้วก็ไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับแล้วก็เช็ครหัสนะสองเจ็ดแปดหกนะครับสถานะรอดำเนินการอยู่นะครับเดี๋ยวมันจะทยอยขึ้นเองนะตัวนี้ สำหรับใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับ ให้คลิกที่เติมเงินได้เลยครับตัวนี้แล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการใช้ ที่เราต้องการเติมเงินนะครับสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet แล้วก็สองเปล่านะมีสามช่องทางให้เลือกนะครับใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางได้เลยนะ อ่านี่ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์สามารถเช็คได้ที่นี่ครับ ทุกบริการนะ เรทราคาขั้นต่ำสูงสุดนะครับสามารถเช็คได้ทุกบริการเลยตรงนี้ อ่านี่ก็จะเป็นการติดต่อแอดมิน สามารถติดต่อแอดมินผ่านทางตั๋วได้เลยครับสามารถแจ้งยอดไม่ขึ้นแต่เงินไม่เข้าสามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะ ตอนนี้ก็มีสามร้อยแปดสิบหกคนนะครับเดี๋ยวผมจะรีดูสักรอบนะ อ่าขึ้นมาหนึ่งคนน่าจะทยอยขึ้นเรื่อยๆครับตัวนี้ อ่านี่นะทยอยขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ ผมจะตัดมาตอนที่มันขึ้นเยอะกว่านี้หน่อยนะ โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็สักพักหนึ่งนะผู้ติดตามก็ขึ้นมาเป็นสี่ร้อยสิบสี่แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะทยอยขึ้นเรื่อยๆนะตัวนี้ อ่าเดี๋ยวดูสักรอบนี่นะครับ นี่นะผู้ติดตามจะขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวนี้จะมีบอกอยู่นะ สำหรับใครที่ต้องการปั๊มผู้ติดตามของ TikTok นะครับราคาแบบไม่แพงราคาถูกนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LIKE-KM ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ